สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องครูอันซินเนอรี่นะจ้าเมื่อนี้ครูอันกับสีผ้ามาอาบน้ำแพะจ้าเพราะว่าที่ย้ายแพะจากคอกเก่าไปคอกใหม่นะจ้า ช่วงที่ย้ายคอกฝนก็ตกจ้าโตเลอะเทอะก็เลยต้องอาบน้ำก่อนเพื่อไปสู่คอกใหม่นะจ้ะเนาะ มาเดี๋ยวเข้ามาอาบน้ำน้ำกันพี่น้องอาบน้ำให้แพะน้ำกันจ้า เดี๋ยวถาน้ำไหลก่อนได้จ้ะเด้อ อันนี้เป็นแพะสายพันธุ์ผสมพันธุ์บ่อจ้ะพี่น้องลูกเพิ่น โอ้น้ำร้อนใช่ละ ตอนนี้อายุโอ้ย ตอนนี้อายุเพิ่นไม่ได้หลายเลยจ้ะเพิ่นจะได้ เดือนกว่าๆเดือนบ่ทันถึงเดือนบ่ทันถึงเดือนกับ1 อาทิตย์หรอกจ้ะ คอกมันแฉะพี่น้องง่ายคอกอ่ะพอดีนะฝนมันตกหนัก2-3 มื้อนี่น้ำสาด ช่วยจับหน่อย อาบผู้เดียวส่งสิบ่รอดพี่น้อง ในพ่อของเนยใส่อาบจ้ะ ต้องรีบอาบเพราะว่าเดี๋ยวไปสิหนาว เลอขี่พี่น้องฝนมันตกสาดพายุมันเข่าน่ะฝนสาด
แป้ง แป้งหน่อย
นี่ โอ๊ยโอ๊ยขอตา ไม่ต้องห้องไม่ต้องห้อง เอาน้ำมาก็พี่น้องเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวน้ำท่วม
มันน้อยไปไหมไม่อยาก
เออเอาเติมเอาเติม อาบตัวหน่อยยังอาบยาปันนี่ตัวอาบตัวใหญ่สิ เขาอยู่บ่เนี่ย อาบแล้วก็จะเอามันไปตากแดดพี่น้อง ขัดหางก่อน
เข้าตาได้ปะ
ไม่ได้
แล้วหน้ามันจะล้างไง
ต้องล้างหน้านี่เดี๋ยวเป็นหวัด จะขี่พี่น้อง งามหมดงามหมด ไอตัวผู้พี่น้องตัวผู้ โห บักโบเดี๋ยวใส่จ่องมัดเหรอเธอ
มัด
พอละเอาแค่นี้พอลาดนาน
ไม่เกลี้ยงเหรอ
มันไม่เกลี้ยงมันคือเดียวแหละ
ดูดิ
ขี่มันแห้งมันจะเกลี้ยงกันไหนลางกันไหนหมด โอ้ติดกันหูไว้ โอ้ยโอ้ย กระเด็นพี่น้อง เอออีหยังล่ะ เออเป็นว่า
ลงยากที
โอ้ยเฮียมันล่ะ
สกปรกมันไม่มีฟอง เนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียว
จะฆ่าลูกหลานจะฆ่ามาต้องห้องโอ้ยเนาะ ห้องอะกดดันได้เนี่ยอยากมันหนาว เดี๋ยวซ้ำนี่ละ ชอบน้ำเลย ทีนี้ใส่แพรเป็นมากน้ำเด้อพี่น้องเด้อจะอาบให้เพิ่นดูเด้อ เอาไปเลี้ยงแพะน่ะ เออ โอ้ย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  เอา ไปไปไป
มาดู
เสร็จแล้วหนึ่งตัวพี่น้องเอาซ้ำนี่ละจ้ะอย่าเพิ่นหนาว เอาไปตากแดดก่อน
เอาแดดตากก่อน ร้อนหอมไม่
ปิดน้ำหน่อย
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยไม้หายกูกำลังจะนั่งเลย
ตากแดดแล้วพี่น้อง อาบเสร็จก็ต้องมาตากแดดจ้ะ เนี่ยเพิ่นตากแดดได้ของจะข้าวเพิ่นสะบัดขนสะบัดใยแห้งๆเดี๋ยวคุณเอาค่อยเอาเพิ่นเขาโฮมได้จ้ะเด้อ ไปจ้ะเดี๋ยวไปอาบตัวต่อไปจ้ะ
มันจะออกมันก็จะ
อาจารย์โจ้แม่งผักตัวใหญ่เลย
กำลังซอยกันจับจ้ะ
เอาแม่งตัวใหญ่แม่ง
แทบตาย
จับไว้ในมือหนึ่งมันกระโดด
จ้าพี่น้องตัวที่สามมาแล้วจ้า อันนี้รุ่นเดียวกับเจ้าบอว่างหันละจ้าอันนี้เป็น ตัวผู้หรือตัวเมียจับเบิ้งไข่นะ โอ้ยตัวเมียจ้ะตัวเมีย โอ้ยแพ้คู่อ่อนนี่มีแต่ตัวอ้วนนะพี่น้อง จ้าพี่น้องกระสั้นคลิปนี้ต้องซ้ำนี่ละจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิงอาบพ่อแพะแม่แพะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะจ้ะเนาะตอนนี้ครูอ่อนก็ขออาบลูกๆกันจ้าเพราะลูกเพิ่นไล่โตคักจ้าสั่นล่าซ้ำนี่จ้าสำหรับคลิปนี้มาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปจ้าสั่นซ้ำนี่ครูอ่อนละล่าแล้วจ้าสวัสดีจ้า
นี่แหละก็เลยก็ไปดี
เอานะ